ทำไมปิง
ฮะ ช่วยยายด้วยเด้อถ้าปิงเกาะ
กลัวปิงทำไม
คอย ช่วยยายคอย
เอฟ ซี อยู่กับแอดมอมแมมแล้วก็แอดมินหลายท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ด้วยกันนะครับ นะฮะจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ข้าวไม่แตกกอนะฮะสังเกตดูดีๆนะฮะเห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายนั่นคือที่พี่เสือถอนหญ้าแล้วนะฮะข้าวแตกกอตักบักเอฟบักเอฟเลยเห็นไหมครับผมนะฮะแต่ฝั่งขวาตรงมุมนี้นะยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ถอนหญ้านะครับมันก็เลยทำให้ เต็มไปด้วยหญ้าเต็มเยอะไปหมดเลยโอ้ยสงสารข้าวมากเลยตอนนี้นะฮะ ขอบคุณทุกๆไลค์นะครับผม เรากำลังทำการถอนมวลหญ้ามหาศาลนะครับที่อยู่ตรงทุ่งนานะฮะ ป๊าด โอ้โหมันเยอะจริงๆนะฮะ อื้อหือ
โอ้โห
ข้าวไม่โตเลยอ่ะคิดดู
พี่น้อง
เอฟซี
ทำยังไงนี่
อื้อหือ
ทำแบบไหนนี่ อุ้ยน้ำมันลึกมากเลยนะคะ เอฟ ซีน้ำมันลึก
ก็ฝนตกหลายวันไง
น้ำมันลึกมากเลยนะคะกล้องไปที่ล่มบ่ได้เห็นกล้องไปล่มกะ
อือหือ
บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์เด้อ
อือหือ
ป๊าดแห่งไหนนี่
อือหือ ดูทุกคนดู
มวลมวลหญ้ามหาศาลจริงๆนะคะ
ดู
โอ
โอ้โห
้ ย
มันหนาตึ๊บเลยนะครับ
โอ้โหบ่ได้เอาถุงมือมาเด้อพี่น้อง เยอะกว่าข้าวนะคะนี่
อือหือ ที่เรามองเห็นหนาตึ๊บนั่นคือหญ้าทั้งหมดเลยนะฮะไม่ใช่ต้นข้าวเลยนะครับ
มวลหญ้ามหาศาลนะคะ
ต้นข้าวนี่ก็ใจเดียวนะครับก็น้อยเดียวนะครับแทบจะ แทบจะโตไม่ได้แล้วนะฮะ แทบจะไม่มีแรงที่จะอยากกิน อาหารไม่อยากจะรับปุ๋ยแล้วนะครับสู้ไม่ไหวนะครับ
หญ้านี้นะคะมันไม่ตายง่ายๆนะคะรากมันยาวมาก
ทุกคนดูนะฮะเห็นไหมครับ โอ้โหดูดู สงสารข้าวมากเลยอ่ะ โอ้โห
มันหาข้าวไม่เจอ
เราต้องถอนหญ้าลักษณะเหมือนไหนอะไรรู้ไหม เหมือนเราถอนหญ้าไอ้ถอนกล้าไปดำอ่ะเออเพราะมันหนาตึ๊บนะฮะ ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะฮะนี่ครับมือหนึ่งดึงอย่างนี้มือหนึ่งขวามาอย่างนี้แล้วก็ดึง
แล้วมันเยอะมาก
ขวาดึง ขวาดึงนะครับเพราะมันหนามากเลยนะครับ
โอ้โห โอ้มันบาดมือเด้ออันนั้นหยาเหลี่ยมๆน่ะ ลืมเอาถุงมือมานะคะ
อือหื
มันมีมันมีหญ้าเหลี่ยมด้วยเด้อพี่น้อง
อ บางบางต้นนะมันแซมอยู่กลางกอข้าวเลยนะทุกคน อือหือ นี่นี่นี่เนี่ย อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กลางกอข้าวเลยนะครับ อือหือ อือหือ ตอนนี้เริ่มมองเห็นต้นข้าวแล้วนะฮะ จากที่มันหนาตึ๊บมองไม่เห็นเลยนะครับ
มีปิงหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะเพราะว่ายายก็ยายไม่กล้ายกขาดู
กลัวทำไมปิง
ถ้ามันเกาะยายก็ไม่กล้าดู
อืม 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 นี่ เอฟ ซี ดูนะครับ โอ้โหไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ
โอ้ตรงนี้ก็เยอะนะเอฟ ซี ไม่รู้จะเอายังไงไหวนะคะ
นะฮะ
โอ้
จนข้าวมันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะโตเนาะนะครับ
มัน
ดูทุกคนดูนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ หนาตึ๊บเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เราเริ่มมองเห็นแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ นะพอเราถอนหญ้าออกไปนะฮะเราเราเริ่มมองเห็นน้องข้าวแล้วนะครับผม